วิ่งตามมาแล้ว
ลูกพาเพิ่มมาหานุ่น
วิ่งตามมาแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
ไหนลองยิงกระสุนโค้งสิจะบ้าหรือไงกระสุนมันโค้งไม่ได้ กูต้องไปอ่านบทก่อนเดี๋ยวไปอ่านบทก่อนเดี๋ยวมา
เกลียดอีประตูนี่จริงๆมึงจะเปิดทำไมมึงมาเปิดมันไม่ให้สุดๆให้มันจบ
จะเล่นแล้วเหรอ
ๆพี่จะมายังอ่ะพี่ถ้าพี่มาก็มาได้พี่เสร็จยังอ่ะ
กำลังดูบทอยู่แป๊บนึง
กูจะบ้าตาย <laughs> พี่อ่านเลิกจำบทแล้วมายิงไหมมาไหม
ยิงเป้าสิหมายความว่าไง
เหนื่อยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเท้าใคร เสียงเท้าใครเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ตกใจไงซ้อมซ้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยสมมติเฮ้ยตอนที่จะเฮ้ยจริงๆอ่ะไม่มีใครเชื่อ มันก็ซ้อม
ฉันอยากให้นายยิงลูกโค้ง ปอน
<laughs> กลับมาพร้อมกับบท
เอาอีกแล้ว
ปอน
แล้ว
อ่ะ
ตอบว่า
ผมจะทำยังไงไม่
ฉันอยากให้นายยิงลูกโค้งปอน
โอ้ยปืนแต่ละปืนที่กูมีนะ มันแบบยิงง่าย ยิงง่ายยิงทีเดียวโดน
ใครเขายิง
แบบนี้ ลงหนึ่ง
พร้อมแล้วนี่คือพร้อมต่อบทแล้วไม่ใช่พร้อมเล่นเกม
ฉันจะ
คนมาลงเต็มเลยกูไปแล้ว
มาช่วยแล้วนุ่นไหนใครทำอะไรนุ่นวะ
Let them fight เลย Let them fight
พี่ ให้10เลย
พี่อันอย่าเพิ่งไปมันมีเยอะตรงนั้นน่ะ
นุ่นช่วยพี่ด้วยดึงมือพี่ทีจับมือพี่หน่อย จับมือพี่นุ่นจับมือพี่ นุ่นนุ่นอย่าไปสนใจมันนุ่นจับมือพี่ไว้นุ่นอย่านิ่งไว้นุ่นอย่านิ่งใจต้องนิ่งไว้
ไม่ได้สนเลย สัตว์เอ้ย หนูไม่มีปืนหนูบอกอยู่ว่าหนูไม่มีปืนทำไมไม่ฟังกันบ้าง
ไหนลองยิงกระสุนโค้งสิ
กระสุนโค้งก็ไม่ช่วยอะไรแล้วตอนเนี้ย
สงสัยต้องหาโต๊ะยาวสักเมตรหนึ่งอะเวลาสะบัดเมาส์มันไม่พอ
สักนิดนึงเลยเหรอ
เออก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ยตรงอกอะแล้วก็สะบัดนู่นอะสุดแขนอะ
แล้วเวลาหันหน้ากลับก็คือต้องรูดกลับ เนี่ยเหรอ
ได้รูดมือกลับอีกทีคือตวัดซ้ายตวัดขวา
เราแค่เซตเมาส์ให้มันเร็วแค่นั้นนะง่ายกว่าไหมขยับแค่ข้อมือก็พอ
ถ้าเราเพิ่ม speed ความเร็วของเมาส์ให้มันเร็วขึ้น เราก็จะดูไม่รู้เรื่องอะ
โคตรแตกเลยอ่ะผม
ใช่ใช่
ไปลงหมู่บ้านเดิมไปเนี่ย
<laughs> โอ้โห มีคนเป็นิ่ล้านคน
เราเร มที่ท้ายก่อน เราเก็บจากตี้สีเขียวด้านท้ายก่อนเนี่ย ไอคนที่มาคนเดียวเนี่ยคนที่มาคนเดียวเนี่ยแล้วปอน
เดี๋ยวรู้นะโง่นะโง่นะ
ไปเลยนุ่นไปตรงหน้าข้างหน้าออกขวาออกขวา โอเคโอเคล้มนุ่นล้มแล้วล้มแล้วหมายถึงกลัวล้มแล้ว <laughs> เฮลปอนเฮลกูที ไว้ปอนปอนนี่หัวใจนี่
หุ้ยกูไม่ได้จะไป finish มึงขอโทษผมขอโทษ ผมขอโทษ หนูไม่ได้จะกด finish มันนะหนูจะกดปิดประตู แน่อยากจะ finish ไม่ได้อยากจะกด finish เลย
เก็บปืนอยู่ในบ้านเก็บปืนอยู่ในบ้านวาคารีคนเดียวคนเดียวคนเดียวอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจมีแต่คนใจร้ายเข้ามา จะทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้เจ็บช้ำจริงๆ
แล้วมันอยู่ชั้นสอง
ก็แตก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  ล้ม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 
ล้มล้มล้ม มีอยู่ปะ
มีสองตัวแล้วสองตีสองตี ไม่ใช่สองตีสองตัว แดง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 
แดงก่อแตกตรงนั้นก่อแตก
อ๋อ โอ้ภาพสวยเป็ดเลย ดาวกระจายหมด มันมาแล้วนู่นมาแล้วนู่นใจเย็นนู่นใจเย็นใจมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันทำได้
เฮ้ย
นู่นมันมีเชือก
เอ้ย
มาแล้ว
โอ้ยตัวปลอม
มาแล้วออกเทนแน่ๆ
เอ้
แดง
ย โอ้ไม่ได้เลย
ตอนนั้นจะแตกก็จะแตกก็พอน โอเคมันมีหลายตัวไป ลูกพาเพิ่มมาหานุ่น
พี่เห็น
โอเคลูกหมด
พี่เห็นพี่เห็นช็อต
ผิดแม่งเลยเฮียเป็ดเลย
ไปเก็บพี่ปอนกัน
เดี๋ยวกูไปต่อยน้ำให้นู่นเอาดินู่นนู่นเอา
หนูเก็บพี่ปอน
นู่นเอานู่นนู่นพี่มันไม่เห็นกู
พี่อ่าน
มันไม่ออกมาต่อยกูปืนก็มีก็วิ่งหนีกูไม่มีกระสุน
เนี่ยออกไปไม่ปรึกษาอะไรทั้งนั้นน่ะเพื่อนแทนที่จะเก็บก่อนแล้วก็ไปชุบ ไม่มีปืนก็ต้องกลับมาก่อน
แทนที่จะช่วยมายิงมันก็จะตายอยู่แล้ว
เหมือนคนดูมาฟังหนูกับพี่อ่านทะเลาะกันมากกว่าสงสารเนาะ สนุกกว่าดูเกมอีกครับอย่าเพิ่งยิงกันนะ ขอร้องอ่ะ โอเคเลย number one wingman กูจะยิงไรโดนละทีนี้กูอีกแล้ว โอ้ยยิงใกล้ๆกูจะยิงไม่ค่อยโดนยังจะสารแนยิงทางไกลด้วย
โอเคกระสุนหมดแล้วไม่เอาแล้วไม่มีระเบิดไฟ
เชี่ยยิงไม่ ยิงยากอ่ะ
กูขอโทษไปแล้วกูไม่อยู่แล้วเฮีย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มี แล้วมันตามหนูว่า Catch me if you can ตื้อดึดตื้อตื้อดึดไปแล้วนะหนูไปละลาก่อนทุกคน
ไฟ ใครอ่ะ มาอ่ะ
คนเต็ม
มันไม่มีอะไรยาก
โอ้โหกู วิ่งสวนแล้วมันออกไป <laughs> มันวิ่งโถมเข้ากูวิ่งโถมออก
ไหนบอกว่าพร้อมไง พี่พร้อมเสมอ
ให้มันสู้ พี่พร้อมเสมอพี่พร้อมเข้าไปสู้เสมอพี่ไม่เคยวิ่งหนีปัญหา
พี่
เนี่ยเราต้องใช้เนี่ยต้องใช้หัวคิดในการเล่น
เออใช่เนี่ยมันต้องอย่างนี้
ไปใช้ความรู้สึกเล่นได้ไงนะ
เออ
พี่พร้อมเสมอพี่พร้อมเข้าไปสู้เสมอพี่ไม่เคยวิ่งหนีปัญหา
กูขอโทษกูไปแล้ว
ใครสแกนคะ
เมื่อกี้มันสแกนไทยชนะ
ใช่ ต้องเปลี่ยนนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้โหโอ้ แล้วกูจะเดินมาหลบข้างหลังแล้วก็โดนโมซัมบิกยัดเข้าไปที่หน้าหนึ่ง โอ้ย
โอ้ย ผมนี่ลงเลยครับ เฮ้ย มึงลงมาอย่างนี้ได้ยังไง เป็นกล่องไปแล้วเป็นกล่องไปแล้ว เอ้ยจะเป็นประตู
ไปยิงมันหน้าสักทีดีไป
อืม
หมายถึงยิงมันเหรอ หนูยังไม่มีปืนเลยค่ะ พี่ทุกคน หนูมีแต่ระเบิดที่อยู่ในกำมือ
แต่เรา มีใจที่เป็นนักสู้เลือดพระเจ้าตากมันไหลเวียน โยดาดาเดงใหญ่ ผมตั้งใจเดียว
คืออะไร ไม่โหอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
คืนนี้เราจะเคี้ยว
โอ้หล่น
ข้าวให้เธอ อีกาสลองอีซ่องปีบปะยังปะยาจะกินหอยขมยะใจยะการยะงาน เฮ้ยไอ้เหี้ยยัดแค่เหมือนในคลิปเป๊ะเลยยิง Sentinel ใส่หน้ามัน เฮ้ยค้างว่ะ
สองคนนี้นี่เขาอินกับบทละครเรื่องไหนมาเนี่ย
นิ่งไว้นี่ไงเหมือนในคลิปเลยเหมือนในคลิปเลย one hit one kill ด้วย Sentinel โปไหมครับโปไหมครับ35
โป้เหรอ
บาท
เออ
เฮ้ย
โปบครับโปบครับ35
Loading to
บาท
reconnect รีเน็ต
อะไรเนี่ยโถเอ้ย
เฮ้ยนุ่นยิงโดนได้ไงวะมันตายยัง
อ้าว ตายแล้ว
อ้าว
มากเล
เป็นกล่องไปแล้ว
ย
นู่นนู่นมีสองคนมีสองคนมันกลาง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 สลิงหนีแล้ว
ไม่เสียแรงที่กูสะบัดเมาส์ยิง
ต้องแบบฟุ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 บเลยป่ะอ่าน
โอเคไม่โดนเลยสักนัดไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอเค
ยิงไฟดักหน้ามา
โอ้ยแต่ตายแล้วคนหนึ่งอ่ะเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เนื้ออะไรวากิวปะ
เออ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 
คว้างระเบิดไปแล้ว ล้มเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ลูกหมดลูกหมด เวลาที่กูจะคว้าอ่ะเหี้ย
โอ้โห
กำลังสลับ Sentinel เลยเหี้ย
เหลือเจตตี้พี่อ่านมีเท่าไหร่
มีอะไรมี3 kill 600 damage
หนูก็3 kill 600 damage
แต่ยิงด้วย Sentinel นะ
หนูยิงด้วย alternator นะ
โอ้ยปืนกลนี่ยิงทีละนัดยิงไม่ต้องใช้ scope หลับตาซ้ายยิงด้วยเมื่อกี้
โอ้หลับตาซ้ายเหรอ
อ่า
นุ่นหลับตานะข้างไหนยิง
หลับตาซ้ายก็หาเธอ
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่ชาติตื่นมาก็ใจในคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ
โอ้
ไม่รู้จะทำยังไงแต่อยู่กิน
ไม่รู้จะทำยังไง แค่
จริงๆนุ่นกับอั๋นก็ด
กับใครเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอูดชีวิตไม่คิดได้ไกล
คนละคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดได้ไกล
เข้ากันได้ดีเนาะ
ไม่ไม่ไม่หนูไม่อยากเข้ากับพี่อ่านได้ดี
เฮ้ยจะเอาจะยิงจะกดเองออกไป จะเอา skill
ที่ของคนช้านะ
กดซ้ำได้ไปเลย
นะตอนนี้เราต้องได้แชมป์ได้ไหมขอแชมป์
เฮ้ยมันชาร์จได้นี่ว่ามันชาร์จแล้วมันจะเป็นอะไรนะไอ้ snipe ชาร์จเนี่ย
ยิงแรงขึ้น
Sentinel อะ
ยิงแบบ ยิงแบบ มันแรงจนแบบพี่ยิงคนเดียวใช่ป่ะอีกคนนึงก็ได้ damage อะ
เฮียอะไรวะ
ยิงแรงแบบยิงทีมมึงปิวถอยหลังไปเลย
<laughs> แบบดีดอะแล้วก็ดีดด้วยนะพี่ยิงทีอะพี่แหงนหน้าขึ้นฟ้าเลยอะ
ดีดแบบดีดแบบไหนดีดแบบไหนให้ช่องแชทดูดีดแบบไหน
เป็นอะไร
ดีดไงดีด
ไม่ใช่ดีดแบบนั้น
แบงค์ อ๋อไม่ใช่ นี่อยากยิงกลางอากาศให้ดูดูนะ
ไหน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 
นี่ไงเป็นไงชื่อขึ้นเต็ม
นี่ไง ชื่ออะไรวะ
ๆนี่ไง
ทำไมนะ
จะมีหินก้อนดำๆสูงๆอยู่จะมีแร่
โดนโดน
ระเบิดระเบิดระเบิด
เอเลย
70 70เอาว่ะนุ่นชาร์จว่ะ
ร่วง
ล้มสอง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ล้มสามล้มสาม
ว้าว
นี่โดดโอ้ยฆ่าไป5ตัวเฉยโอ้ย เป็นกำนุ่นขอโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจว่ะเมื่อกี้ให้นุ่นกินใหม่ก็ที
หนูได้สี่ทำไมมันก็ห่างกันแค่คนเดียว
ได้5 damage 900อ่ะ damage กู900อ่ะ
damage หนูแล้วไงหนูก็จะ900แล้วอีกแค่นิดเดียว วงมาแล้ววงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลังมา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 
ออกออกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แคบออกออก
ขึ้นเลยขึ้นเลยนุ่นขึ้นเลยขึ้นเลยหนีไปจากช่องนี้หนีไปจากช่องนี้เราโดนลุมอยู่กลางนุ่นขึ้นเลยขึ้น
รอกันจน นู่นขึ้นแล้วกูขึ้นมานานแล้วกูขึ้นมาก่อนอีกพี่ไอ้บ้าเอ้ย
ขึ้นกูบอกให้ขึ้นดิ ขึ้นไม่ขึ้นอากาศอะขึ้นอากาศอติกูอยากจะบินออกจากที่นี่นุ่น
อ๋ออ๋อไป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 มาหนึ่งสองสาม มาดิเร็วเร็ว
ไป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 ปอนแล้วไปไปไปนุ่นไป
อืมน่ะคนเห็นทั้งแมป
ดีนะนี่ที่กูหนีไม่เห็นป่ะ
ไปไหนลงไหนลงไหน
ถอยไปข้างหลัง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 
เนี่ยเหรอ
เออให้มันยิงกันเราอยู่นี่ไกลเกินนุ่นนุ่นฮัลโหลฮัลโหลนุ่นนุ่น นุ่นนุ่นนุ่น มึงจะไปที่โล่งๆทำ เฮ้ยเหลือมันกับเราเหลือมันกับเราโอ้มันเป็นแผนแบบ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวผมจะวิ่งล่อไปนะเออ
ก่อแตก เฮ้ย ง คุณภาพ โอเคกูเข้าใจแล้วทำไม
เชื่อทำไมเรามึงโหดจังวะเฮ้ย
คนชนะต้องยิง เฮ้ย
You are the Apex Champions.
ได้ไม่เหลือถึง10ไม่เหลือพอให้ยิง10ตัวแย่เลย